ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนช่องนะครับ ที่เคารพรักนะครับ แฟนช่อง SR Media นะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ ช่วงนี้ก็ทำเป็นคลิปลง วันนี้ก็อยู่ที่วัดโอ้หมาเห่าแล้วครับหมาหมาเห่า ไม่ทราบว่าใครมานะครับ พอดีมีตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ วันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับ แฟนช่อง นะครับ เลขความฝันนะครับ เลขความฝันของ เณรนะครับ รอบนี้ผมไม่ให้เห็นเณรแล้วกันนะครับ บางคนถามว่าอยากเห็นหน้าเณรจังเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เณรหล่อนะครับ เณรหล่อนะครับ หน้าตาดีนะครับ ท่านหน้าตาดีนะ วันนี้พอดีมาถามว่าฝัน ถามว่าเณรฝันยังนะครับ เณรบอกฝันแล้วนะครับ ฝันแล้ว แล้วก็ตรงกันกับ หลายจุดเลยนะครับ หลายจุด บางท่านบอกว่าผมเอาคลิปเดิมคลิปเก่ามาลงนะครับ ก็ดูดีๆนะครับ บางครั้งผมไปขอนะครับ ไปขอเจ้าแม่ตะเคียนหรือไปขออะไรนี้ ผมจะขอเป็นของงวดนั้นๆไปนะครับ ผมจะไม่ขอ บางคนบอกว่าเอาคลิปเก่ามาลงนะครับ คลิปเก่ามาลงก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าผม ให้ ของงวดไหนนะครับ ดูวันที่ด้วยนะครับ ดูวันที่ด้วยนะครับ ดูวันที่ก็คือตามหน้าปกเลยนะครับ ตามหน้าปกที่ลงเลยนะครับ หรือท่านใดที่จะนำไปลุ้นไปเสี่ยงเลขอะไรเราก็ไม่ว่านะครับ แต่สำหรับเรานะครับ สนับสนุนทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ ที่เณรฝันนะครับ เณรฝันได้นะครับ เณรมาบอกผมนะครับ บอกว่าชอบนะครับ ว่ามี มีหญิง มาบอกอีกแล้วครับ รอบที่แล้วนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ เณรมาบอกนะครับ ว่ามีผู้หญิงมาบอกนะครับ สองหนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาบอกว่าสองหนึ่งนะครับ งวด ที่ผ่านมามันออกสองสองใช่ไหมครับ เณรมาบอกซื้อบางคนถ้าเกิดเล่นเป็นนะครับ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ มันก็ถูกเลยนะครับเพราะมันออกสองสองนะครับ เบิ้ลนะครับ รอบนี้นะครับ รอบนี้ เณรบอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ห้าแปด นะครับ อันนี้เป็นของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับหนึ่งมิถุนาเลยนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับ และผมก็ซื้อนะครับ เณรบอกตัวนี้นะครับ ผมไปซื้อมาเลยนะครับ ไปซื้อมาเลยนะครับ ห้าแปดนะครับ มันพอดีนะครับ มันพอดีมันไปตรงตรงกับตัวเลขตัวหนึ่งนะครับ ที่ หลายจุดที่ผมไปมาพอดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขอยู่ทางวัดเต่าทองนะครับ เลขทางวัดเต่าทอง เลขกุมารน้อยนะครับห้าแปด นะครับ มันตรงกันหลายจุดนะครับ ตรงกันหลายจุด นะครับ ก็หวังว่าแฟนช่องจะเข้าใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ หรือท่านใดนะครับท่านใดก็มีตัวเลขตัวไหนก็สามารถแนะนำนะครับบอกเพื่อนๆฝากบอกกันมาได้นะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับงวดนี้ที่จะมาถึงนี้นะครับงวดหนึ่งมิถุนายนนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับสำหรับของเนนนะครับ ห้าแปดนะครับห้าแปดกับ เจ็ดห้าสามนะครับห้าแปดเจ็ดห้าสามสองตัวนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อันนี้เนนให้เนนเนนฝันนะครับเนนฝันนะครับ ฝันว่ามีคนมาบอกนะครับ รอบนี้นะครับ บอกว่าให้ซื้อ ให้ซื้อห้าแปดนะครับอันนี้ก็คือเล่าความฝันนะครับความฝันบางคนก็บอกว่า ฝันอะไรก็ฝันได้ใครก็ฝันได้นะครับกินเยอะฝันเยอะนอนเยอะฝันเยอะ <laughs> ทุกคนมีความฝันนะครับผมเองผมก็ฝันนะครับผมก็ฝันอยากจะถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าอยากซื้ออยากถูกรางวัลที่หนึ่งต้องซื้อครับถ้าไม่ซื้อมันไม่ถูกนะครับรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ใครจะไปรู้นะครับซื้อ รอบนี้ก็ซื้อไม่เยอะนะครับตอนนี้เพิ่งซื้อไปแค่ สองชุดนะครับสองชุดสองชุดสองชุดเอาตัวเลขเพราะว่ามันตรงกันนะครับตรงกันกับที่ทางผมเดินทางไปมาหลายจุดนะครับก็ ทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะโชคดีนะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ความฝันของเนนนะครับ ห้าแปด นะครับบางท่านบอกว่าโอ้ย เอามาหลอกกันหรือเปล่านะครับถ้าถ้าเอามาหลอกถ้าถ้าคิดว่าหลอกก็ไม่ต้องซื้อนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้าคิดว่านำมาพูดเล่นๆก็ไม่ไม่ต้องซื้อนะครับถ้าท่านชอบนะครับถ้าถ้าชอบตัวเลขตัวนี้ก็ลองนำไปลุ้นลองนำไปเสี่ยงนะครับจะลุ้นจะเสี่ยงเลขอะไรเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ เจ็ดห้าสามกับสี่ห้าแปดนะครับมันใกล้กันกับเลข นี้มากเลยนะครับอย่าลืมว่าตัวนี้นะครับ ที่ผมไปนะครับวัดเต่าทองคนท้องนะครับที่เห็นนะครับห้าแปดนะครับ เนี่ยครับ สามห้าแปด นะครับ แล้วก็ ของน้องกุมารนะครับน้องกุมารที่พี่ผู้หญิงเขาเห็นนะครับห้าแปดนะครับห้าแปดนี้รู้สึกว่าจะออกเลขเพื่อนบ้านไปแล้วด้วยนะครับห้าแปดแปดห้านะครับห้าสามนี่ก็ออกของเพื่อนบ้านบ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่ห้านะครับเลข แล้วก็สังเกตนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ออกเพื่อนบ้านบ่อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งสี่ห้าหรือห้าแปดในเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านออกบ่อยนะครับผมสังเกตดูเพื่อนบ้านออกบ่อยนะครับสำหรับเพื่อนบ้านไหนก็ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่ชอบลุ้นเพื่อนบ้านนะครับ นะครับผมไม่ห้ามนะครับผมไม่ห้าม นะครับเพราะว่า แล้วแต่ใครจะชอบบางคนถ้าชอบ ก็เอาไปลุ้นนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับ ไปดูมาหลายสำนักไปดูมาหลายสำนักนะครับไม่ใช่ดูเฉพาะช่องผมนะครับ เชื่อรับรองว่าดูไม่ต่ำกว่าสิบช่องขึ้นก็แล้วกันนะครับสำหรับ งวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ทางตัวเด่นๆก็ ตัวนี้แหละ นะครับตัวนี้ห้าแปด ฝันบอกได้ห้าแปด นะครับถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผมจะเอาเงินมาเปลี่ยนหลังคาวัดนะครับผมตั้งใจไว้แล้วนะครับ นะครับถ้าใครใครถูกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาช่วยเปลี่ยนได้นะครับหลังคาวัดนะครับผมก็อยู่วัดนะครับเพราะวัดหลังคารั่วนะครับเพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว นะครับถ้าบุญวาสนามีจริงนะครับ หลังคาวัดมันรั่วนะครับหลังคาวัดรั่วนะครับหรือใครมี จิตศรัทธานะครับก็ มาได้นะครับวัดที่บ้านแอดนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อยากให้มันเข้านะครับเลขตัวนี้เพราะมันตรงกันกับเลขหลายจุดเลยนะครับตัวเลขตัวนี้นะครับ สี่ห้าแปดนะครับสี่ห้าแปด นะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดหนึ่งมิถุนายนนะนี่ไม่ได้โกหก นะครับ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับเอาไปพิจารณาเอาเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้าแปดสี่ห้านะครับงวดที่จะมาถึงนี้หรือห้าสามหรือ เจ็ดห้าบางคนเลยบอกว่าทำไมไม่บอกสิบตัวเลยนะครับบอกสิบตัวก็ ไม่ซื้ออยู่ดีนะครับถ้าคนไม่คนไม่มีดวงนะครับบอกได้ก็ไม่ซื้อ บางทีบอก มันก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขทุกตัวนะครับมันมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์ออกนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่วัดนะครับ อยู่ที่วัดนะครับแต่วันนี้ไม่ให้เห็นเณรนะครับไม่ให้เห็นเณร นะครับเห็นแค่พ่อผมไปพอนะครับคนหน้าตารูปไม่หล่อพ่อไม่รวยนะครับแต่พูดจริงทำจริงนะครับพูดจริงทำจริง นะครับ ถ้าผมบอกว่าจะไปตรงไหนผมก็ต้องไปจริงๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับช่วงนี้ติดโคติดโควิดนะครับติดเคอร์ฟิวสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับถ้าผมมีโอกาส ได้เดินทางไปขายของนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆที่นะครับเดี๋ยวก็จะตามมาให้นะครับสำหรับ หลายๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง อุดรนะครับทางอุดรทางสกลนครนะครับ นะครับตรงไหนดีๆเราก็จะไปหามาให้แฟนช่องนะครับไม่ใช่เพราะผมก็ลุ้นเหมือนกันนะครับผมบอกไว้ก่อนผมก็ลุ้นผมซื้อผมก็อยากถูกเหมือนกันนะครับวันนี้ก็คือเก็บตัวเลข ความฝันของเณรมาฝากนะครับ เณรฝันดีนะครับส่วนมากเณร จะ ของเณรนี่ส่วนมากเลขจะขึ้นแต้มหนึ่งถ้าไม่ขึ้นแต้มหนึ่งก็ออกตรงๆเลยนะครับไม่ขึ้นก็ลงนะครับถ้าเป็น ห้าแปดนะครับเณรบอกห้าแปดนะครับ เณรน้อยนะครับอาจจะเป็นเณรน้อยบางคนก็อาจจะตีเป็นตัวเลขเณรน้อยเจ้าปัญญาก็ได้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะครับเณร เณรเขาแทน ตัวไหนผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าบอกว่าห้าแปดเนาะ นะครับ ห้าแปดนะครับห้าแปด สี่ห้าแปด สี่ห้าห้าแปดสี่ห้าหรือจะแปดสี่ สี่ห้านะครับสำหรับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน จงแต่ประสบแต่ความโชคดีความเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผมหวังว่าลอตเตอรี่สองคู่นี้นะครับจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับขอรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะว่า ค่าเปลี่ยนหลังคาก็เกือบล้านนะครับเกือบล้านถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็คงไม่ได้นะครับ นะครับช่วงนี้งานบุญผ้าป่างานอะไรเขาก็งดหมดนะครับงดหมดงดหมดนะครับก็เห็นใจนะครับเห็นใจ ทางพระสงฆ์องค์เจ้าท่านนะครับฝนตกแต่ละครั้งก็ต้องวิ่งถูน้ำกวาดน้ำกันนะครับเพราะหลังคามันรั่วมันแก้มาหลายครั้งแล้วนะครับมันมันไม่หายนะครับหลังคาที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับฝนตกมารั่วหมดเลยนะครับรั่วหมดนะครับผมก็เลยลองลุ้นนะครับผมอาจจะลุ้นเยอะนะครับงวดที่แล้วผมก็ซื้อหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหมดไปหลายใบนะครับแต่ถ้าท่านใดชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับห้าแปดนะครับกับเจ็ดห้าสามนะครับ นะครับสี่ห้าแปดเจ็ดห้าสามนะครับความฝันของเนนนะครับ อันนี้เนนเนนเขาให้ผมซื้อนะครับเขาแนะนำให้ผมซื้อนะครับผมก็ซื้อตามเขา นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับตัวเลขนี้ นะครับ อาจจะทุกท่านอาจจะได้โชคหรือนำโชค นะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลทางเราสนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนนะครับการพนันทุกชนิดนะครับเราสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอย่างน้อยก็เงินภาษีมาช่วยพี่น้องบ้านเรานะครับ กลับย้อนกลับมาหาเรานะครับก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับก็ขอสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ จงปกปักรักษานะครับแฟนช่องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดนะครับขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับสู้ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ